嗯。
<laughs>
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเมื่อกี้ก็ เป็นย่านาคีนะครับ จะทำพิธีนะครับผม ขอโชคขอลาภนะครับให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ชมกันนะครับเนาะ ย่าไม่ได้มาขอนานแล้วนะครับ ขอข่าวก่อนได้แสนกว่าบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ย่าเล่าให้ฟังนะครับเนาะกับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโอปอพารวยด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ย่านาคี กำลังจะขอ จากพญานาคนะครับเป็นศาลพญานาคนะครับผม เอา โปรดใช้วิจารณญาณดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับแนวทางจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ
เป็นจังไดน้อจุกอ่ะ
ขึ้นอย่าลงมา หน้าไป สตินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปู่กำลังเตรียมยาลงนะคะ
วิปัสสิปฏิภายะสัมปติยาสัพพุก็วินาศยะปริตังสุตมังคลังวิปติปฏิภายะสัมปติยาสัพพะพยวินาศยะปริตังสุตมังคลังวิปัสสิปฏิภายะสัมปติยาสัพพะโลกวินาศยะปริตังสุตมังคลัง ปริตวานเมตังตเมตาปตันตังอวิเกตติตาปริตังปนันโต สเกกาเมตโรเปกิริติครตเตตันตริเยวิมาเน
มาแล้วครับ
ทีเประเทจะคาเมตโรนะคหาเนเขหวตุมิเขเต ผมมาจยันตุเทวาจรตวิตเมยกทันทปนาคา ติตันตาตันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมตุนันตุ ธัมมัสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสวนกาโลอายัมพทันตา สาธุเทพสวดาทุกองค์ญาติเทพสวรรค์ก็ดี ขอเทพสวัสดิราชก็ดีเย้าสาก็ดีปู่พุทธงก็ดีญาติทองคำก็ดีปู่อนันตก็ดีขอทุกรูปทุกพระองค์จงมาประทับร่างญาณบัดนี้ด้วยเถินสาธุสาธุเชิญเชิญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเชิญเชิญ
สอง
เด้อครับเอฟ
ค่ะสังเกตมือด้วยค่ะ
ซี ครับ
เลขสองมากนะคะ สองสาม
อ่าครับเอฟ
ห้า
ซี
สองสามห้า
เดี๋ยวดูดูชัดๆกันนะฮะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เบิ่งเอาครับ เอฟ ซี
เบิ่งเอาเด้อ
จ้าว่าจากันให้มันรู้ทุกอันเนี่ย
โอ้ยกลับพุ่นแล้วยาเอ้ย
อืมอืม
ทุกเรื่องที่ที่เข้ามาเนี่ยให้รู้ให้ให้บอกให้แจ้งให้ข่าวกันให้มันรู้บัดสุอันสุแนวตัว
อืมได้ได้
อันนี้สู้เข้ามาเนี่ยสู้มาถ่ายทำหนังเรื่องอีหยังเนี่ย
อืม
ทุกอันทุกแนวว่าสิเฮ็ดอีหยังสิสร้างอีหยังเป็นสัจจะวาจาขึ้นมาให้มันถูกต้องอันนี้ย่างงว่าสิเฮ็ดอีหยังมาอีหยังเนาะ
โอ
ลูกหลาน้เนี่ยกูฮู้อย่างเดียวว่าสู้อยากรวยอยากรวยว่ะ
แต่อยากรวยแล้ว
นี่แต่ผู้อยากรวยอยากรวยใครก็อยากรวยอยากรวยกันนั่นน่ะก็เอาไปทำไมกูบอกอย่างนั้นมันนะ
ตัวคอยมาหายา นั่นแม่นแล้วบ่ยา
ย่าบอกตัวใดล่ะย่าเว้าให้ฟัง
โอ้ยแต่ว่า
ย่าบอกคักแล้ว
หน่อยครับแหน่ย่า
คือคักแท้ละบาดนี่
ก็กูบอกสู่ไป
เข้าทางคักแล้วบาดนี่เข้าทางคักแล้ว
กูบอกไปบางนั่งนะก็บอกสู้แล้วจำบ่ได้ก็บอก
บ่แล้วย่าเว้าให้ฟังแหน่ครับ
บอกไม่ด้วยสัญญา
ย่านแปลบ่ถูกไหมย่า
นะเอา
ก็กูบอกไปแล้วก็ชิรวยกันทั้งนั้นน่ะ
โอ้ค่ะ
อืม
นี่ห้างรวยครับ
โอ้
สาธุ
เปิดเสียงดินี่
รวยรวย
เปิดเสียงดินี่
สาธุครับ
อืม
นะอาจไปแล้วคันทำกันดีความดีก็สิสวยให้ฉันรวย ความบ่ดีสร้างขึ้นมันว่ารวยนะ
รวยรวยให้รวยตัวยาคอยจะได้มาซอย
ถ้าทำความดีก็รวยนะ
ท่านบ่รวยบ่ได้ซอยดิ
รวยกันทั้งนั้นนะ
อืมให้รวยๆเลยบ่ย่าอืม
นี่ก็รวย
สาธุรวยงวดนี้ละย่า
สาธุครับย่า
อืม
มานำเข้าเนี่ยเขาสิพารวยอยู่นะ
สาธุสาธุครับ
สาธุ
เดี๋ยวผมจะพารวยครับย่า สาธุครับ
ถ้าเขาสิพารวยอยู่นะ
ค่ะย่า
ครับผม
บ่รวยก็บ่ได้มาแล้ว
สู้บอกพารวยสู้ก็ยังรวยตัว ก็เขาสิ
สา
รวยก็บ่ได้
ธุ
รวยสิรวยสิรวยอยู่นะนะ
มาหาแล้วบัดนี้
เอา
นะ
สาธุครับ
สาธุเงินเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงเด้อย่าเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะย่าเนาะ
ก็รวยก็รวยแน่นะ
สาธุครับ
สาธุสาธุ
บ่แม่นยาไปลอยคุยกันไว้กับยาสินเหียนไว้แล้วบ่
กูพามึงสั่งอยู่ในวัดที่มึงจะไปใส่อีกกูอยากรู้เพื่อน
ค่าน้ำมันก็สิได้เศร้าแล้ว โอ้ย ผ้าสร้างแม่ยาเอ้ยผ้าเฮ็ดผ้าให้ได้แน่
มึงสิมีสติปัญญาเอาได้บอกที่กูบอก
โอ้ยเอามองได้ล้วนแล้วยาเอาให้ถือต้นตัว
โอ้
สูสิมีสติปัญญาบ่ว่าสิเอามันได้บ่เนี่ยที่กูบอกไปเนี่ย
เอาให้ได้ตัว
มีบ่สติปัญญานะ
บอกเป็นตัวคนนี้ยาเอ้ย ไปสิได้ เป๊ะๆ
มาเนี่ยนานบ่เอาไม้กูเย็นเลย
โอ้ลูก โอ้สา
โอ้สองอันบ่ปูโอ้โอ้ยาสองอันติโอ้เห็นแล้วบัดนี้สองนะครับเด้อ
ธุสา ธุ
สอง
สังเกตเบิ่งมือยาเด้อครับเด้อเพิ่นว่า
อืม
แม่แม่แม่อยู่เนาะครับเนาะอืม
สองตรงมีสองมันบ่
โอ้ยที่แรกว่าเป็นยาสี่ซื่อๆครับบัดนี้แท้มันยาบอกเนาะครับเนาะ
อื มมีสองมาสองคักๆเลยพี่น้อง
อืมครับ
ค่ะ
นั่นเห็นบ่ครับ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
โอ้
อืม
ค่ะค่ะ อืมบ่แม่นยานำไปบอกไว้เนาะเมื่อคืนกันว่ามีสอง
อืม
มักอยู่ได้สองเจ็ดฝันว่ารถเสียเมื่อคืน
แน่
เจ็ดสองศูนย์นะคะพ่อไหว่
แน
เออฝันว่ารถเสียเมื่อคืน
อืม โอ้
ครับ
โอ
ยสองคนนี่บ่ โอ้้ยบัดได้แท้มันเห็นน้ำสองเจ็ดเนาะเอาสองอย่างละครับ
ให้น้ำสองอื
สองบ่
มยาไปให้น้ำสองพี่น้อง ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้
โอ้มันได้แท้มันเห็นน้ำสองเจ็ดหาสองเจ็ดว่าสั่นครับ
อ
เอฟ ซี ครับ
อื
ยาสี่ไปแล้วครับ
ม
เอซี่ให้คักเลยพี่น้องบาทนี้
โอ้ยแมนอีหลีครับแมนอีหลีครับ เอฟ ซี ครับ
สาธุมันมาเด้อยาเอ
สาธุครับนี่คือศาล้นะครับเนาะ
ย
ครับ
โอ้เพิ่นให้อัน
โอ้ยเป็นสี่กับสี่แน่ครับเอฟ
เบิกทรัพย์ไปซื้อ
ซี เอาเด้อครับเด้อ
เอาเด้อเอาเด้อ
ห้าสองเจ็ดเจ็ดสองห้าครับ
สา
เอฟ
อืม
ธุค่ะ
ซีครับ
สาธุครับ
ผมก็เลขฝันพอดีเนี่ยบ้านเดี๋ยวบอกว่าไงมากเลยฝัน
นั่นครับห้า
<laughs> โอ้
โอ้ยครับผม เอฟ ซี มึง
ค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
นั่นครับโอ้ย
โอ้
เพื่อตัวเลขแนวทางจากงาพญานาคนะคะเป็นภาษาพญานาคสองด้วยกันนะคะ
โอ้หาแล้วครับได้หาครับ เอฟซีหาครับ
ห้าครับห้า
เอฟ ซี บ่เป็นหยังนี่หั่นนะ
ตายี่จิจิโกโมเดชิกะกริต
อืมครับ โอ้ยเป็นหยังเนาะครับบาด
โอ้ยให้ฟันยังไงเจถือหลายๆกัน
ตว่า
เจถือหลายๆ
โอ้
เออ
คือบ่ได้ตัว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 
มันอย่างน้อทีนี่
อันชิตะมเดกสิตานี่ดูวัน
โอ้ ยถือหลายๆคน
อันดูวันสิตาปะ
ถือหลายๆ
我的亲的，我的干净的，啊你你这个不是跟你的。
โอ้สา
โอ้อันน้ำครับบาดนี้เห็นแล้วครับผู้สีน้ำทางครับ
ธุ
เอฟ ซี ครับ
啊，我你们是跟你，我你把你打，我你进入你去的呀，
โอ
啊你我进的我去的啊，
้ โอ้ครับ
你的车我的记录，连个你
ส
我的钱。
เอ้
สาธุครับ
าธุค่ะ
ไปย่องแต่ผู้นั้นบ่เสียเขาให้เบิ่ง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของย่านาคีนะครับผมครับย่าอุสานะครับ หรือย่านาคีนะครับ ครับผมแนวทางก็มีห้าสองเจ็ดกับสี่ห้าสองนะครับ ล่างก็ห้าสองนะครับผม ครับครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ